สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดเลยครับผม ของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก่อนที่จะไปดูผลสรุปกันครับผม ก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม ช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอ FC ทุกท่าน และผู้ที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ กดติดตามช่องเลขนาคราช ขอให้โชคดี รวย รวย รวยกันทุกคนครับผม มาดูผลกันเลยนะครับ ครับผม ผลนะครับผม 3 ตัวบนออก 3 6 8 2 ตัวล่างออก 83 ของลาวพัฒนาวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ เลขนาคราชวางรูดบนไว้ 3 กับ 9 ครับผม เข้า 3 นะครับผม 3 3 ล่างนะครับผม เข้ารูดล่างนะครับ ตัวประกบครับผม 7 8 4 นะครับ เข้า 8 เข้ารูด 8 นะครับผม เข้ารูด 8 เข้ารูด 8 บนนะครับผม เข้ารูด 8 บน เข้ารูด 3 ล่างนะครับผม บนเข้ารูดบน 8 บน 8 ล่างเลยนะครับผม ครับผม แล้วก็ตัวประกบนะครับ เลขนาคราชประกบไว้ 38 เข้าตัวกลับนะครับผมออก 83 นะครับผม เข้านะครับผม ก็เข้าทั้งตัวเจาะแล้วก็รูดบนรูดล่างครับผม เด้งเด้งไปเลยครับผม 3 เด้ง 4 เด้งเลยครับผม เพราะว่า เข้ารูดก็ 3 เด้งนะครับ เข้าตัวเจาะอีก 1 เด้ง ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ และผู้ที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์ช่องเลขราชนะครับ ก็มีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือรวยๆครับผม มาดูปล่อยต่องวดกันเลยนะครับ ครับผมเลขนาคราชนะครับลาวพัฒนาวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 รูดบนล่างนะครับ เลขนาคราชวางรูดบนไว้ รูดล่างไว้ที่ 9 กับ 6 ครับผม ตัวประกบคู่ 3 5 8 นะครับ ก็จับคู่ 96 93 95 98 58 63 65 68 35 38 ก็เน้นไปที่ 96 93 58 35 ครับผม 3 ตัวโต๊ดนะครับผมวางไว้เป็นแพทเทิร์นเป็นแนวทางไว้ให้นะครับผม 635 658 693 696 ครับผม รอผลวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 67 ครับผม ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี รวย รวย รวยครับผม สวัสดีครับ